สวัสดีจ้าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดีสำบายดีจ้าพบพ่อกันแล้วกับฟอร่ารากินีจ้ากระสวยกันยังคนสั่งกันหลาย ทางนี้จ้ามื้อนี้กับพบพ่อกันอยู่บรรยากาศแม่น้ำเซพี่น้องริมเซเซบังไฟนั่นเองพี่น้อง ธรรมชาติที่สวยงามยามแลงตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาจ้า เข้ามาอย่างหือ เข้ามาได้มาอย่างแกมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สองสาวข้าป้ากับน้องสะใภ้ กำลังสิมาหาตกเบ็ดตกปลาว่าสิมีปลาบ่พี่น้อง กำลังค้นหาแมงป่ออยู่ทางนั้นก็ได้ วิธีการตกปลาก็คือเอาแมงป่อพี่น้องแมงป่อที่อยู่ในน้ำไปตก ปลาพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้บ่พี่น้อง
ได้แต่หัว
นี่จ้า แมงป่ออยู่ในขี้ตมวะ มันหมดอยู่ในขี้ตมเลยบ่
อืม
มันดูอยู่ในขี้ตม กำลังหาแมงป่ออยู่พี่น้อง
ใช่
สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีจ้าจกแมงปอ
มันมีบ่ได้ใส่แมงป่ออยู่จังใด
ไม่จะหัว
พี่ กำลังจกหาแมงป่อสิไปตกเป็ดพี่น้อง
ตัวน้อยใช่ปะ
ตัวน้อยครับ แมงป่อกับขุดอะไรขี้ดินเด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละคือแมงป่อ ส่วนอันในขี้ดินมันมันสิดุดอยู่ในขี้ดินในขี้ตม เพราะเตหูมันหวะ อ๋อ
ก็ตัวน้อยค่ะ
แต่มันตัวน้อยนะ แมงป่อใส่เบ็ด อันนี้ยังว่าขุดเอาในน้องข่อยไปหาอยู่เฮือนนี่พี่น้องหาอยู่คลองนี่หมุดน้ำเป็นเม็ดสองเม็ดพอเด้อ หมุดเอาแมงป่อ หมุดแล้วก็ห่อนเอา ไปใส่เบ็ดเพียกเบ็ดป่าเบ็ดมองพี่น้องเอ้ยแต่ละมือไปหมุดแมงป่อน้องชายข่อย หมุดซุมือหมุดหาแมงป่อ นี่แหละครับพี่น้องอุปกรณ์ในการตกเบ็ด คือแมงป่อนั่นเอง
ก็มันดึกนะเลยแต่หาง
พี่น้องกำลังตกเบ็ดอยู่ริมเซ เบิ่งน้ำเซ นี่จ้ากำลังตกอยู่จ้า คนตกก็สองผัวเมียจ้ะ บ่ได้ตกกันหรอกน้องตกหลังเฮือนคือเก่า ว้าย
สิแฮงโพด
สิทธิ์แห้งโพดบ่ติด
ลงมาเถิด
น้องถ้าเบิ่งสองผัวเมียเพิ่นสิแข่งกันตกเป็ดผู้ใดสิได้กอดกัน
อ๋อมันดึงแล้ว
บ่ทรงสิได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ได้เลย
ว้าย ไอ้ยังมาน้ำหลังคือได้ก่อน
เด็ก
คนหมานแท้ล่ะเพิ่นตึกบักดนยังบ่ได้อยู่ผมมาน้ำหลังพอได้ก่อน สองผัวเมียกำลังแข่งกันตกเบ็ดพี่น้อง ผัวตกประโดนบ่ได้จักโตอยู่เมียฮักเอาลงบัดเดียวพอได้แล้ว สงสัยบ่หมานแท้ๆ ตาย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 เสียสื่อเบิด กำลังแข่งขันตกเป็ดอยู่จ้ะพี่น้องสองผัวเมียเพิ่นแข่งขันตกเป็ดจะไปสิได้ เมียนำไปแล้วหนึ่งตัว
อ้าว คอมันขาดที่ไหน
สมุนก็ลงมา
ๆ
พ่ออีแม่อีแม่บ่ได้เนี่ยพ่อ
ปานบ่ทันได้เข้าฟัง ค่ำๆมืดๆแล้วปลามันเข้าฟังพี่น้อง นั่งมาตั้งนานเพิ่งจะได้ตัวเดียวจ้า นั่งชมวิวไปน้ำตกเป็ดไปน้ำพี่น้องบรรยากาศดีดี บรรยากาศน้ำเซ เลิกๆในน้ำเซพี่น้องสังเกตจากตะพังมัน เห็นบ่ น้ำลดลงหลายเติบมื้อก่อนถ้าลงมาตกตึกสะดุ้งนั่งมันอยู่วาง กะคุอยู่มื้อนี้ลงมาฮอดพี่แล้ว น้ำเซลงก็ลงไวขึ้นก็ขึ้นไวเด้อพี่น้อง จ้ะเป็นน้ำเลิก ชมวิวต่อไปจ้าพี่น้องตกเบ็ดบ่ได้ปลาก็ชมวิวต่อไป ตรงข้ามนี่เป็นแขวงคำม่วนนี่พี่น้องตรงฝั่งเซอะ นางได้ยินเสียงเขาเจ้าแห่ไอ้
อ่านออกมายามูล
กันหลอนแห่กองอีตุบนางเราอยากไปเล่นเด้ว่าสัตว์เสียดายมันอยู่ข้างฝั่งเซบ่มีเรือไป บ่เป็นตาไปบ่อยากข้ามน้ำพี่น้อง ถ้าเป็นฝั่งนี้นางสิไปมั่วกองอีตุบนำเขาอยู่ ประเพณีลาวดั้งเดิมมีดอกแห่กองอีตุบเสียกองตุบตุบตุบจ้ะ เสียดายที่เป็นฝั่งเซฝั่งนั้น เนาะ ปลาบ่ได้ก็ย่างเบิ่งแคมเซนี่แหละ ตกเบ็ดบ่ได้ปลาก็พาชมวิวแคมเซนี่แหละจ้า จ้ะ เรือเขาเจ้าหาปูหาปลา ไปใส่ผู้บ่าวน้อยไปตกเบ็ดติ บ่าวน้อยไปใส่เบ็ด บ่าวน้อยหาอยู่หากินพี่น้อง
ตายไว้ได้ขวดนะ เอาซะบ่
ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไปบ่มีอิหยังเกิดขึ้นพี่น้อง เท่ากับพาพี่น้องมาเบิ่งเซ่ซื่อๆได้นี่ คิดสภาพเบิ่งเซ่แล้วจัดตึกปลาก็บ่ได้พี่น้องได้ปลาตัวเดียวจี้ให้บักต้ากิน
มากระเทที่มันพอ
ปลาตัวเดียวเขาก็สิปล่อย จี้บักต้ากินสปลาตัวเดียวนี่
อืม เทที่แมงปอนะ
ลองได้ปลาตัวเดียว แล้วปล่อยแมงปอลงสู่ธรรมชาติก่อน เมื่อแต่พี่น้องมันบ่ได้เครื่องสมองปาดมาหันขึ้นตอนเมื่อนั้นมาตึกสะดุ้งนั้น เมื่อนั้นมาตึกสะดุ้งนั้นหลายหลายแต่ว่ามา สองทุ่มเนาะทุ่มสองทุ่มแต่นี่มันยังเว้นอยู่มันสงสัยมันได้ขึ้น
ฝืนฝืนพี่
อ่ามันได้ขึ้น
ยังแม่
เอาปลาตัวเดียวไปแบ่งกันกินพี่น้องเอ๋ย
ตาตัวเดียว ตาจริง
ยอมแพ้แหละสิได้ก้าวเต่าเมื่อ ลงมายังล่ะ
ลงมา
ฮะ
ลงมา
ลงมายังจ้า
ไม่ได้คืออันนี้ขึ้นให้แม่เลยนี่
ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อยลงมาทำอะไร
โอเคจะ
ไปใส่
อยาก เจะ
เสือกระตัวใหญ่ๆ ตา
ไปขึ้นไป
ตา
เอานี่คืออีพ่อ
ถือถือ
ตา หันมาดู แม่ถ่ายวิดีโอในหันมาดู
เบอร์ขนมนะแม่โชมนะ
สบายดีดู สบายดีเป็นอยู่บ่ สบายดีกล้องดูแม่ถ่ายอยู่นี่นะ
ยกมือสบายดีนะแม่ลูก
ลูกชายกับลูกสาวยังไม่รู้จักสบายดีหรอกพี่น้อง
ยกมือ เออปินไปหาแม่โชม
ยังน้อยอยู่ ตา
บา ตาเห็นอันนี้ตา
สบายดีอยู่
ตาเห็นอันนี้ตา
ปินไปพู
สบายดีนะแม่
สบายนะอีดาสบายเป็นนะเฮ็ดให้น้อง
พี่แหละ
โอ้ยฮิบสบายเมืองนาน
เอ อสบายดีกับบ่เป็นตายและสู
เออเอาฮุบเข่ามือนะ
ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีกับบ่เป็น
เฮ้ยเราบอกแหละ
สบายดีบ่เป็นก็ยิ้มรอๆ
อันเดคือเห็ดคือเอื้อยนะเห็ดคือเอื้อยนะ
ยิ้มรอๆดู
เห็ดคือเอื้อยนะ
พี่หายแล้วบอกแหละ
ฮะ มื้ออื่นสิเมื่อบ้านเดี๋ยวสิเมื่อนำอยู่บ่
มาพี่ แหละมาพี่
บ่
พี่
ขึ้นนะเอ้ยขึ้นนะ
ตา
สบาย
ไปไป
พี่น้องเบิ่งทางขึ้นเซ สั้นเนี่ยจักหน่อยนะจ้าทางขึ้นเซ นี่ก็ทางขึ้นอยู่หลังเฮือนนั่นเองพี่น้องบ่ได้ไกล นี่ก็ท่อน้ำ ที่เขาเจ้าต่อขึ้นไปใส่ ใส่ปั๊มปั๊มขึ้นไปใส่ นะคะ พี่น้องปลาบ่ได้ก็ชมวิวเซนะจ้า ปลาบ่มีมื้อนี้มื้อตึกสะดุ้งอะหลายหลาย นี่จ้าแม่น้ำเซอันนี้ก็ทางขึ้นฝั่ง ของที่เราเออันนี้ก็เป็นหานชมวิวนะว่าสิมานั่งกินหมูกระทะอยู่จักมื้อ แต่มื้ออื่นนางก็สิเมื่อแล้วล่ะจ้า ทางพุ่นก็ให้เมื่อผูกคอต่อแขนผู้เฒ่าเมื่อหยัง มีเวียกทางพุ่นต่อพี่น้อง เดี๋ยวก็งานขึ้นเฮือนอำมรากากี อันนี้คือ ห้านชมวิว พี่น้องเออ เมื่อวานนางต่อยหมักละมุด เนี่ยต้นหมักละมุดพี่น้อง ห้านชมวิว ธรรมชาติยามแลง นี่แหละจ้ะคือห้านชมวิว เลิศอยู่เด้คันนางอยู่ก็เป็นเฮือนหน้านาสิต่อไฟมาห้อยลงนี่เด้อจ้า ก็สิมานั่งชมวิวเด้อจ้า สวยงามธรรมชาติตักทิน สิกินก็ไปหาซื้อของ ไปไปไปหาซื้อติล่ะ ห้านน่ะนะเขามีหมูอยู่ ว่าปลาเพิ่นมีหม้อกระทะย่างนี่ ซื้อหมูร้านนี่มาจากสองโล ล่าสุดน้องชายชวนกินหมูกระทะพี่น้อง นั่งกินแคมท่าบรรยากาศงามๆจังซี่ล่ะพี่น้อง อันอยู่ข้างบนที่เพิ่นตั้งอยู่นะก็เป็นไอ้ แนวใส่ดักปลาพี่น้อง จ้ะ น้ำเซพี่น้องเอ้ย สวัสดีปีใหม่นะพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพราะเท่านี้ละจ้าพบพ้อกันใหม่เมื่อนี้เสียเที่ยวก็ไปหาปลาก็บ่ได้ปลาพี่น้องอุตส่าห์ไปสิเบ็ดม่วนๆแต่ปลามันบ่ขึ้นน้ำลง ปลาบ่มีแต่มื้อนี้อยู่บ้านหน้าปลาขึ้นหลายเขาโทรมาตามให้น้องเมื่ออยู่ว่าปลาขึ้นหลายแค่สั้นคันอยู่บ้านก็สิได้ปลาหลายเด้ ปลาของขึ้นพี่น้องบางคนเขาได้เป็นหาบ หาบสองหาบสิบโลสามโลสามสิบโลพี่น้องปลาปาก ปลาปากขึ้น แต่เฮาคาเกี่ยวเข่าพี่น้อง จบไปเพียงเท่านี้พี่น้องพบพ้อกันใหม่จ้ามื้ออื่นก็สิเมื่อบ้านอำมาราที่ไปเจอกันคู่ขาคือเก่าน้องสองสาวประสาทแตก คู่หูดูจิ้นหรือว่าแฝดนรกนั่นเองพี่น้องพบพ้อกันอยู่บ้านอำมารามื้ออื่นพี่น้องสบายดี